สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ อี พี ที่ สิบเอ็ด ค่ะ ใบขายสด ให้เลือกที่ขีดสามขีดมุมซ้ายด้านบนค่ะ เลือกที่เมนูขาย ไปที่ใบกำกับภาษีขายสดค่ะ เลือกเครื่องหมายบวกมุมขวาด้านบนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทำการเปลี่ยนวันที่ค่ะ เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ กดตกลงค่ะ หลังจากนั้นลงมาที่ใบเสนอราคาเลือกค้นหาด้านหลังรายการได้เลยค่ะ เลือกใบเสนอราคาที่มีอยู่นะคะ จะมียอดชำระอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยสิบ บาทค่ะ ให้ลงมาตรงเงินสดนะคะ ให้ใส่จำนวนที่ตรงกับยอดชำระเลยค่ะ ก็คือ ห้าพันสี่ร้อยสิบ บาทค่ะ เมื่อใส่จำนวนเงินสดเสร็จแล้วนะคะ ให้กดเครื่องหมายติ๊กถูกมุมขวาด้านบนค่ะ เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้น อี พี ที่ สิบเอ็ด ใบขายสดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ